สวัสดีครับซีนะครับจาก Thailand Pool Table นะครับผม
ผมวันนี้จะพามาดูสวรรค์ของคนที่รัก snooker และวิวที่เห็นเนี่ยเป็นวิวหลักล้านกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสวรรค์ของคนรัก snooker ในห้องเนี้ยโต๊ะ snooker ที่เขาใช้วัสดุต่างๆของตัวโต๊ะและบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ
และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็คือ
โต๊ะ snooker Star Tournament นะครับรุ่นโกนะครับขนาด 12 ฟุต เป็นโต๊ะแข่งในรายการ WPBSA นั่นเอง และยังถูกใช้ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ โต๊ะ snooker Star นะครับมีหินชนวนทั้งหมด 5 แผ่น แต่ละแผ่นเนี่ยหนา 50 มิลลิเมตรเพื่อให้มั่นใจว่าพื้นผิวในการวิ่งของลูกเนี่ยมีความแม่นยำ โต๊ะรุ่นนี้มาพร้อมกับลิ้นชักเก็บสามเหลี่ยมและไม้เลสขนาดเล็กนะครับ ภายใต้ตัวโต๊ะมีฮีตเตอร์สำหรับทำความร้อนเพิ่มมาให้ด้วยครับ ผ้าที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นผ้า Star ช้างนะครับ 6811 Number 10 คุณสมบัติของผ้าตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดแม่นยำและเรียบเนียนนะครับ ชิ่งนะครับเป็นชิ่งเหล็กคาร์บอนหนา 12 มิลลิเมตรตัดด้วยเครื่อง CNC มาพร้อมกับยางชิ่งนะครับประเทศอังกฤษนะครับที่มีความยืดหยุ่นทนทานสูง และตอบสนองต่อการเด้งของลูกได้ดีอีกด้วย ภายในห้อง snooker ห้องนี้นะครับ
เห็นได้ว่าจะมีเคาน์เตอร์บาร์มีโซนที่เป็นโซนเครื่องดื่มต่างๆ ตู้แช่ไวน์
หรือแม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆสำหรับคนที่รัก snooker นะครับผม ห้อง snooker ห้องนี้นะครับเรียกว่าเป็นห้องที่วิวเนี่ยสุดยอดของวิวนะครับที่สามารถมองวิวได้ 180 องศา และสามารถเล่น snooker ไปมองพระอาทิตย์ตกดินไปได้บรรยากาศที่ดีมากเลยครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจโต๊ะ Star Snooker ตัวนี้นะครับหรือสนใจสินค้าตัวอื่นๆ
ทางบริษัท Thailand Pool Table ของเรามีของทุกชิ้นให้ทุกท่านเลือกสรรนะครับ สนใจติดต่อได้ที่บริษัท Thailand Pool Table ทุกสาขานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ